เอาละครับขอกราบสวัสดีทุกคนเลยผม Scarlet Channel นะครับ นี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Sky Fight หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวมาอ่านป้ายกันเลย ก็ map ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็นี้ทวิตเตอร์ก็ The The Ender Face โอ้โห แสดงว่าเอ่อ The End Face เอ้ย ไม่ใช่ละกูแปลมั่วแล้ว Face by สร้างสร้างโดย The Dragon Face ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านข้างในก่อน Please play on Mac Reader อุ๊ย แม่ง ดูไม่ออก มา อันนี้มันต่ำเกินไปมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น do not break block แปลว่า ยังไม่ให้ทุบบล็อกครับ อืมเป็นไง Do not play on peaceful mode นะอย่าเล่นใน อืม อย่าเล่นใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ อย่าเล่นในโหมดขุดมอนอ่ะเอาง่ายๆอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลย เสียงอะไรวะ อ้าวเจอ เอ็ม พี ซี ดอท คอม มาดูอันนี้กันก่อนเลย นี่ speed up อ๋อไม่ infinity เว้ย เว็บ time โอ้ยเจ็บ ไม่ แต่ โอเคเคลียร์อันนี้เคลียร์ มาก็มาดูอันนี้ครับ อันนี้อะไรเนี่ย ใช้ได้คิดอ๋อ อันนี้แปลว่าเลือกสายนะครับ ไม่เอาสายไหนอะแต่เอาสายย่อ เอาย่อย่อย่อเอ้ยนอกเรื่อง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นดาบใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้ง ตั้งแต่ด้านนี้นั่น มา นี่เป็นลูก fireball อันนี้ก็เล่นได้ใน ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า ขึ้นไปนะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย สกายไฟ อันนี้อะไรอ๋อ อันนี้แปลว่ากลับคล้ายๆเหมือนกับล็อบบี้แหละคือว่ากดลงไปห้าสี่ สามสอง หนึ่ง get ready โอเค โอ้โอ้โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวมึงตั้งตัวก่อน โอ้โอ้นั่นไงกูตก เออ วัด อ่า ก็มา อยู่ในเทคที่สองนะครับ อ้าว อ้าว ชนะเฉย กูกูทำตอนไหนวะเนี่ย มา มา กูขอตั้งตัวก่อน มา มา มึงจะ สาย พี วี พี ซะแล้วไอ้สอง มึงอย่าลุม โอ้ ตาย โอ้ shit อ่า ก็มันอยู่ในเทคที่สามอีกแล้ว ทำไมวะ มา จับมาไฟกระพริบ อย่าลุม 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 โอเค ตัวตัวก่อน อือโอ้โอ้ เฮ้ย มีเลือดออกด้วย เลือดออกยางแตก ไป เออ ตีกันเองก็ดีนะ มา อืม นี่ เป็นไง วอลตี้ อ่านถูกเปล่าวะ ว้าว ชนะด้วย โดยสามเทค เพลงเพลงเพลง อันที่สองคืออะไรวะ อ่ะ Nether Star Nether Star นี้ก็ไม่รู้แหละครับ มา ไหนเพลงอะไรไป เพลงของ Nether Star อืม นี่ ทำดีหน่อยนะนี่ ทำตัวเองด้วย มา อันนี้เป็นสาย Nether Star คือสายอะไรก็ไม่รู้ ใครจะไปรู้ต้องมาลอง โอ้ย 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 คัด อ่ะ กูชนะด้วย อ่ะ มันก็มาอยู่ในเทคที่สองสำหรับไอ้ Nether Star อุ้ย อย่าล้ม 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 อย่า เดี๋ยว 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 ไอ้ห่า กูจะตาย กูจะตาย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ตี ตีรัว เอาดิ กูกดค้างตรงนี้ โอ้ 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 อืม มา ก็มาอยู่ในเทคที่สามมันอีกแล้วครับ ของ Nether Star หรือเปล่าวะ หลายเทคมากเลยนะ อืม อย่าลืมนะ อย่าลืม โอ้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเลือดมันเจนแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย ข้างกันนี่พี่ข้างกัน อุ้ย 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 แม่งวาร์ปมาไม่ส่งไม่ให้เสียงเลยปะโถ เป็นทีมนะเว้ย นี่ เป็นไง เป็นไง ดู อุ้ย โอ้โหเป็นแค่นี้แต่ว่า มาครับ สารที่สนาม สารเอ่ย ดาบ ดาบลง ดาบลง แปลว่า ดาบเรียนแปลว่าอะไรวะ ไปครับเล่นกันต่อ โอ้ยจะอึ มีแอปเปิลทองแล้วดินี่ โอ้เดี๋ยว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  อ่ะแต่อ่ะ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 อืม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  จะไม่มีแผนกับใครไม่มี ล่อไปสองอัน นี่นัดเดียวอ่ะไม่หมดเลย ไม่หมด ไม่หมดไม่หมดเป็นไงวอลตี้ วอลตี้มาเป็นไง มาแรงเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ มาแรงเดี๋ยว อันนี้เป็นธนูใช่ไหม มีธนูก็ต้องมีลูกธนูถ้าไม่มี ถ้าไม่ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีลูกธนูก็ แม่งไม้สติ๊กธรรมดา มาจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อ๋อ คนเนี้ย เด้อ โอ้ย อืม โอ้ อุ้ยนี่เป็นไง นี่เป็นไง เป็นไงโอ้ย อืมเป็นไงวอเตอร์ตี้วอเตอร์ตี้เป็นไงเฮียเวน ครับสายที่เท่าไหร่แล้ววะ แม่งรีวิว map ก็เฮียแม่งชนะอันนี้ อ๋อ อ๋อเป็นธนูแล้วก็ หนึ่งสอง อ๋อห้า สายที่ห้านะครับ สายที่ห้านะครับเป็นสายที่ ไม่รู้จะเป็นอย่างไร เป็น Ender Pearl หรือให้ปลา Ender Pearl หนีไปอย่างเดียวหรือเปล่าวะไม่ดีนะ โอ้โหดาบเพชรโอ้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  นี่จะเอา โอ้จะตาย โอ้ นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไง แม่งดวงวันดวงเราชัดๆวันนี้ สายไหนที่ผมชอบมากที่สุดหรอก็เป็น สายอันดับครับดาบแล้วก็อันดับแอปเปิลทอง เดี๋ยวเราไปเล่นสายนี้กันอีกรอบสายที่ผมชอบกันอีกรอบนะครับ อ่าไปดูกันเลย ไปสายที่ผมชอบดูที่จะชนะไหม รอบเดียว อ้าว มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยครับ เรื่อง โอ้โอ้อย่าล้ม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  อ่าถ้ามีเสียง เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห มาตรงนี้โอ้โห เดี๋ยวกินเลย ตกไปซะโอ้ลูกพ่อ โอ้โอ้โอ้ อืม headshot you lost I win อ่าถ้าเกิดใคร อ่าก็ สนุกดีนะแบบนี้ หวังว่าถ้าเกิดใครชอบก็ อ่าถ้าเกิดใครชอบก็ขอ โอเค take สอง take สอง อ่าถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอ้ยอย่าโอเคเดี๋ยวกดอ่ะ กี่ take แล้ววะ take สองอ่ะมา เอา take สาม อ่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด โอ้ยเป็นไรวะ take ห้า take ห้า cut cut อ่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ Scarlet Channel สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าน่าจะชอบกันใน ใน map นี้นะครับ Skyfight ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ ไปโหลดเล่นดูครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย รักนะ